เฮ้ยวัยรุ่น คลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดยมารุช็อปบริการเติม Robux ราคาถูกๆนะฮะดู rate ตรงนี้เลยถูกมากๆอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย และคลิปนี้เนี่ยก็ยังมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาอีกหนึ่งเจ้านะครับนั่นก็คือราวาบักนะฮะบริการขาย ไอ ดี ไก่ตันนะฮะใน map Blox Fruits นะครับแถมราวาบักนี่ก็ยังมีบริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มตอนที่นี่เลยครับและร้านสุดท้ายนะนั่นก็คือ Crystal Shop นะครับบริการกดผลต่างๆใน map Blox Fruits นะฮะแล้วก็กด game pass ด้วยนะครับแถมยังมีกดเพชรใน All Star Tower Defense นะฮะต้องที่นี่เลยนะครับ Crystal Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะไปละขายของไปเลยก็ลุย
ฮะ
อ่ะ
Winter เกมเหี้ยอะไรวะ
มึงไม่เคยเล่น Winter หรอเกม Winter ไงน้องที่มึงเล่นกับกูอ่ะกับไอ้เจสอ่ะ
อ๋อ
เอ อเกมนั่นละแล้วมึงรู้ไหมกูได้กูรู้แล้วกูจะทำปกคลิปยังไงในปกคลิปนี้แวว
เออ
นี่มึงเอารูปนี้ไปดูนี่แล้วมึงก็ต้องทึ่งแน่นอนนี่ใช่อ่าแป๊บนึงนะคิดว่า save ไม่ได้เหรอวะ
ดูของกูคงจะอึ้งทึ่งเสียวไอ้เหี้ย
โอ้แน่นอน <laughs> มึงอึ้งอ่ะไอ้เหี้ย
รูปไหนมึงยังกูยังไม่เห็นเลย
อ่ะนี่แอลโหล
เออ
นี่รูปนี้ <laughs> มึงลองเดาสิในสมองอันน้อยนิดของมึงว่ามึงเป็นตัวผู้ชายหรือผู้หญิง
กูว่ากูคงไม่ต้องเดาก็รู้แล้วแหละ
<laughs> เยี่ยกูยังมึงใส่กระโปรงบ๊อบบ๊อบแบมแบม
โอ้ยเหี้ย
นี่อ่ะมึงจอยเกมเลยเนี่ยไปละ คือแบบมึงยังมึงยังเป็น
อ่ะ
newbie อยู่มึงไม่น่าจะมีของนะ เป็นไรเดี๋ยวพี่คนนี้จะแบกน้องเองเชื่อถึงแม้ไม่รู้มึงจะเล่นยังไง
เอา มันให้กูดูกล้องอ่ะ
เออใช่รอสักครู่สิโง่เอ๊ะมาละ เอ้ยย่าเปิดเสียงแป๊บวันที่หนึ่งย่ามึงเรียนวิธีการเล่นแล้วใช่ไหมเพื่อน
กูมายัง
บอกกูมาที บอกกูมาที
โอเคกูกูเป็นกูเป็นกูเป็นผีดูวิญญาณมึงอยู่
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูโชว์มึงไงอ๋อเหี้ยกูเผลอไปกดเคียวะ อ๋อปล่อยหยุดดิ อ๋อ เวียนเอ้ย เป็นไงเพื่อนกูเก่งไหม เหี้ย ยึดแม่เฮ้ยไอ้โมเราโมไอ้เหี้ยกูเหี้ยกูดักอ๋อ โอ้โหเออเออเหี้ยกูเพิ่งเปิดมาเออเอากูเหี้ยกูดักตายเออ
เหี้ยโคตรซิทคอมเลยสัตว์เป็นไงเพื่อนกูเก่งบอลแล้วโดนยิงเลยเหี้ย
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นไอ้สัตว์โอ้มึงอ่ะ
เฮ้ย โคตรเหี้ยเลยนะ
กูต้องเหี้ยเลยกูเหี้ยทุกอย่างเลยกูลืมมาทุกอย่างเลยกูเหี้ยกับดักไอ้เหี้ยกูเหี้ยทุกอย่างเลยอ่ะโอ้ยเหี้ยเลย เหี้ยแม
โคตรเก่งโคตรโหด่โคตรอันตราย
อยู่ดิมึงอยู่ดิมึงอยู่ดิไอ้เนี่ย
ไหนเมื่อไรจะพี่เกิดเออเกิดละ
เว้ ย เกิดอะไรเหี้ยโอเค <laughs> กด F เพื่อ skill แต่มึงไม่มีมึงเป็นตัวธรรมดาไอ้เหี้ยความโหดของมึงคือวิ่งเร็ว มั้งตามกูมาเลยเพื่อนเราจะไปหาของกัน
เนี่ย กู
นะ มึงตามกูมาดิ
นี่
ตามกูมา
กูวิ่งตามมึงอยู่เนี่ย
เออแล้วมันปิดเสียงเกมเพลงไงวะเก็บกับดักไปก่อนนี่ใช่เก็บไปเก็บไป
กดอะไรเปิดประตูอะ
กด E ไงเอ้ยเหี้ยกูได้น้ำยาตีเร็วไอ้เหี้ยอันนี้ของดี
เอาเหรอ ไม่เป็นดิน
อันนี้ไม่หอกนะครับผู้ชมครับ อันนี้เป็นเบนเนตเบนเนตไปเก็บไปด้วยปอดเต็มแล้วอ่ะ
เฮ้ยกูได้ ตะปูเรือใบ
คือเหี้ยตะปูเรือใบ ตะปูเรือใบคือเหี้ยอ๋อ
โอ้ย เอ้ากูโดนกับดักเอ้า
อ๋อโง่
ใครเขาวางกับดักไว้วะเหี้ย
เออเหี้ยเกมไงเหี้ยมันเกมมันเอ๋อเฮ้ย แม่
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย ปีศาจเอว
ตัวอะไรอ่ะ
ถ้ามึงเข้าไปมึงโดนมันมันจะตามมึงยันถ่ายป้อมปืนก็ยิงไม่ตายนี่มันเหี้ยมากเอล
มึงใจเย็นก่อนไอ้เหี้ยกูเพิ่งเล่นได้สองนาทีแม่เย็ด
เหี้ยแม่เราทำยังไงอะเอลทำยังไง
มึงจะช่วยมึงไหมล่ะ
มึงดูดิมันก็ปีศาจร้ายกำลังคืบคลานมึงดูดิ โอ้มึงไงครับ
ไปแล้ว หาปืน
โอ้ยอย่าอย่าไปอย่าไปกันเลยอย่าไปกันเลย
ไม้ครับ
ไม่ครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะปอกคอหมาน็อตกูได้ปอกคอหมาแล้วด้วย
หาบล็อก ฮะ มึงมึงต้องใส่คอตัวเองไว้เอามันจะเพิ่มประสิทธิภาพ
ใส่มึงไงเนี่ยเอาไปใส่
บอ อะบออาเหี้ย
แล้วเห่าด้วย
อาเอ้ยเอ้ยเหี้ยพายุกำลังมา
ใส่แล้วเห่าด้วยไอ้เหี้ย อืม
ไปเออไอ้เหี้ยมึงใหญ่โดนมันกระทืบเลยเชื่อกูทุกอย่างจะดี อันนี้เหี้ยอะไรวะ
มันวิ่งไม่ไปเอ้ยมาแล้ว
มามาแล้ว เขาเขาเดินอย่าไปรอมันนะ <laughs> ป้อมปืนยิงไม่ตายนี่เหี้ย
กูยังไม่มีอาวุธเลย
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเองน้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อันนี้ยาตีเร็ว
เออกูโยนตะปูเรือใบไปแล้ว
กูโยนยาทิ้ง
กดอะไรทิ้งของอ่ะ
กด X ครับพี่ กด X ครับแล้วมันจะ
นี่ยา
ไอ้เหี้ยช่องแชทมันขึ้นทำไมวะเดี๋ยวกูจะทำกับดักไว้ตรงตะปูเรือใบมึงเอง นี่ไอ้เหี้ยนั่นมันร้องเหี้ยวะมึงไปทำให้มันเงียบเดียวจัดการมันดิ
โอ้มึงที คงจะแตกโหงอะไอ้เหี้ย
ไปจัดการมันเดียว เฮ้ย กูแบกเองกูแบกเองกูแบกเองมึงกลัวมึงกลัวน้อง
มีอาวุธอ่ะมึงจัดการเลยอ่ะ
เอาได้เลยได้เลยชิวเชียวเฮ้ยอย่า พวกโง่ นี่ไงเฮียหนึ่งดอกสองดอกสวยเพื่อนสวยเพื่อนแอลสวยสวยสวย
อืม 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 อือ อือเปิดโพสกูจะแตกไอ้สัตว์
อึ๊บโอ้ ย โอ้กูโดนกูโดนแทงกูโดนแทงยับโอ้ยสวยสวยสวยมึงทำดีมากเพื่อนกูแต่ไปทำดีก่อนนะโอ้ยชิบกูเจ็บ
อือ กูจะตายเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาแต่เหี้ยเฮ้ย
เออ
เอาบอลมันพี่กูแทงมึงเหรอ กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้ กูไม่เกี่ยว
ตายแล้ว
แอลมึงตายเร็วจังวะ แล้วมันปิดเสียงเกมเฮียนี่ยังไงวะ
โอ้กูเกิดแล้ว
เออพ่อมึงเกิดเฮียอะไรขึ้น ทำไมทุกอย่างมันดูยุ่งเหยิงไปหมดเลยวะเอล แป๊บนึงนะ
ปีศาจหายไปแล้วใช่ไหม
ใช่มันเริ่มตามใหม่แล้วเพื่อนทุกอย่างโอเคมึงกับกูแยกกันฟาร์มนะตามนี้รับทราบ yes sir มาดาม
ไปไกลส้นตีนไปไกลส้นตีนที่นี่ของกู
มึงนี่มันเฮีย
บูปินเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
บูปิน <laughs> ไปคาบของแต่กูไม่รู้มันคาบยังไงก็เถอะ
โอเค ช่วยได้เยอะเลยเยอะ
<laughs> แล้วมันเก็บแล้วมันเก็บของไงวะกูลืมออกหมดอี <laughs> ลืมหมดทุกอย่างเออ
เอ๊ะได้กันไกล ตะไบเทียนไข
เออ กูรอดกูรอดดิอ่ะ กูกูรอดจากผู้ปีศาจร้ายอ่ะผู้ปีศาจ มึงหาเออมึงหาอาวุธเลยดีมากเอ้ยกูได้ ซี โฟ แล้ว
ตีนโฟ
ซี โฟ ไอ้โง่ ซี โฟ มิง กูไม่ได้กระเป๋าเลยวะมึงเก็บของได้มากกว่ากูอ่ะ ถือว่าแบบเป็นอะไรที่ดีมาก อ๋อ
แต่มันไม่มีอะไรให้กูเก็บไง
อ๋อ ไอ้เหี้ย hammer นี่แม่งกวนตีนะ โอ๊ยกูโดนกูตายเอากูสู้คนเดียวเพื่อน
เกิดพ่อมึงอ่ะ เฮียกูยังเดินโง่ๆอยู่เลยเฮีย
กูลืมปั๊มยาไอ้เหี้ยโป้มเอล
หายละ หายละ เฮ้ย
เอล
สด เออ โอเคกูตายละ มันเล่นยากจังวะ
เหี้ยวะเหี้ย เป้าหมายของเราในคืนนี้เราต้องรอดคืนที่ห้าไปได้เอาจะจบคลิปได้
อืม
มึงดูสภาพคืนที่หนึ่งยังไม่รอดเลยที่มันเป็นเหี้ยอย่างวะ
ทำไมมันวิ่งมาหากูวะ
ถ้ามึงเข้า
มันต้องมีไอ้ปัญญาอ่อนตัวไหนไปรอดมาแน่เลย
อ่าไม่ใช่กูหรอกไอ้เหี้ย กูกูโดนตัวค้อนแบบมึงฆ่าเหมือนกันเลยอะแล้วมันเปิดกระเป๋ายังไงวะ แป๊บนึงดิอ๋อนี่ไงกดทีไอ้เหี้ย นี่ไงมันนี่มี map ด้วยนี่ไงดู
โอ้โอ้มีแมปด้วย
map ได้ด้วย เย็ดอย่าพูดเย็ดทำเหี้ยตามกู
มึงอาจจะพูดหาพ่อมึงก็
ไอ้ขี้ก๊อปไอ้นายด้านเหี้ย
อ่าอยากแตกมากมั้งไอ้เหี้ย
อ่า มาดิเหี้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้บ้านที่กูอยู่แม่งมันจะมีผีด้วยระวังไว้เลยเอา ผีมันน่ากลัวมากโอ้ยเชี่ยแม่มึงโอ้กูจะตายแล้วเพื่อน ขอฆ่าตัวตายนะกูไม่ไหวแล้ว
กูเห็นแล้วว่ามึงเจ็บขนาดไหน มึงไปโดนเหี้ยอะไรมา
กูเผลอไปเหยียบระเบิดบาย
เว้ย
เราเริ่มใหม่กันดีครับเดเอล reset
แล้วกูจะ reset ยังไงอะ
เฮ้ยกล่องปืนเอล
ไหน
กล่องปืนเราจะ reset ดีไหม กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้กล่องปืนอยู่หน้า
ไหวแหละคืนแรกผ่านไปได้เดี๋ยวก็ได้ยา
คือมึงมึงต้องหาที่ดามขายกูได้ปืนแมกนัมเฮ้ยได้ระเบิดด้วยโอ้ยได้ยาด้วย เอ๊ะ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 โอ้ยเชื่อทำไมรู้สึกว่ามันโชคดีจังวะเฮีย โอ้ ได้ขวานด้วยทำไมเสียงเกมมันดังนะ มึงหาวิธีปิดเสียงเกมเดียว
ไม่รู้กับแม่มึงไม่ได้เหี้ย มึงปรับให้เป็นหนึ่งดิแบบ
แน่หนึ่งแล้วนี่
ปรับเสียงในเกมอ่ะเออกูก็ปรับหนึ่งเหมือนกัน
ของดีของดีมึงมึงเจอปอกคอหมาแม่มาให้กูใส่ดิ เอ้ย
ไม่มี
มันคือที่ดามขายควายปอกคอหมาแม่มึงอะ
เฮ้ยกูโดนไล่เหี้ยพ่อมึงอะไปตายซะยึดเข้ กูฆ่ามันแล้วอ่ะ
ดีไหมเอา
เฮ้ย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 
เอลนี่มา
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะเฮ้ยกูโดนอะไรไม่รู้เฮ้ย
เอลเอลมึงมึงกำลังตายเอลเอล
กูโดนอะไรไม่รู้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 เออเออกูแตก
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อืม
มึงตัวเหี้ยอะไร
อยู่ๆนะกูก็มืดไปเลยอะมองอะไรไม่เห็นเลยอะแล้วกูก็ตาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูโชว์สเต็ป Free Fire มึงดูเองเพื่อนเดี๋ยวกูจะผลัก ไว้โมสีปู
เย่
แลนโด เฮ้ย
งัดหัว
งานด้วย
งัดหัวคม
เฮียงานหัว
ๆกูไปเก็บของเก่าได้ปะ
โอเค หายไปแล้ว ของเก่าหายไปแล้ว
โอ้โหเหี้ยคาตานะไอสัตว์
เฮีย
เมื่อไหร่จะจบอ่ะอ้าวมาแล้ว
ไอ้คือที่เราแล้วไม่หาที่ดาวขาวกูจะตายหายอะไรเงี้ย จะทิ้งปืนไปด้วยอ่ะ
ไปไปหาของ
กูจะตายแล้วเนี่ยโอ้โห น้อง เอ้ยเหี้ยเจ็บ
ระวังระวังกับระเบิด
กูวิ่งไม่ได้เลยอ่ะโอ้เจ็บมากเลยอ่ะ วันเซียแบรี เอ๊ะ
ให้เขาวางกับดักเว้ยไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย
มึงอย่าลืมนี่คือถิ่นของศัตรูเหี้ยเราต้องปกป้องฐานนะเว้ย หรือว่าเราเป็นคนวางเองวะ
โอ้ระเบิด
เราก็เหยียบเองอะไรเงี้ย น่าจะโง่น่าดูเนาะเฮ้ยเหี้ยกู
โง่สิ
เจอหุ่นยนต์ นี่ยาเหี้ยวะโดบแม่งเลยเอ๊บอุ้ยเหี้ยโดบแล้วขาหายเลย
กูได้กระบองตำรวจ
เฮ้ยกล่องปืน มึงลองมาเปิดดูไหมเอาเปิดดวงมึงจะดี
มาเดอยู่ตรงไหนอะ
มึงมามึงมาทาง เอ่อโอ๊ย
โอเคเจอกัน มาแล้วแล้ว
ช่วยกู
แล้ว
เย็นแม่
นี่ไงกล่องกล่องยาเนี่ยนี่ไงมียาน็อต
เฮีย เป็นเนตหรอหรือยา
ไม่รู้มึงลองดูเอา
เฮีย นี่มันที่แปะขาดิว่ะ นั่นไงกล่องปืนมึงเห็นไหมน่ะเอ้า
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เก็บมาเฮีย ของดีแน่
ขึ้นยังไงอ๋อนี่ไง
เออ ปืน โอ้ยเหี้ยธนู
อะไรอะ นูแล้วกูจะเอาลูกจากไหนอะ
<laughs> กูไม่รู้
อ๋อมันมีให้อยู่แล้วมันมีให้อยู่แล้ว
ไม่ให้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 